ได้ แต่ละคนก็มีเครื่องอยู่โดยความอยาก ตัณหาความอยาก เป็นเด็กน้อยก็อยากได้ของเล่น อยากไปเล่นนำหมู่ อยากไปเล่นเฮือนนั่นเฮือนนี่ จนเกิดความเคยชิน ใหญ่ขึ้นมาในระดับหนึ่ง ก็อยากได้อันนั้นอันนี้มาเป็นของเจ้าของแน่ ใหญ่ขึ้นมาอีก พอเอาผัวเอาเมียก็อยากได้เมีย อยากได้ผัว ได้ผัวได้เมียแล้วก็อยากได้ทรัพย์สมบัตินั่นนั่นนี่นี่ อยากมีบ้าน อยากมีที่ดินหลายๆ อยากมีรถ อยากมีเครื่องอำนวยความสะดวก ต่อมาก็อยากมีอำนาจ อยากอยู่เหนือหมู่ เนี่ย นี่คือปกติสัตว์ สัตว์ทั้งหลายย่อมมีความเป็นปกติในความคิดแบบนี้ ในความรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกคือ อยากมีอำนาจแล้ว สิเป็นที่พอใจของเจ้าของ แล้วก็สิได้ดังใจ อยากได้ตามความสมหวังของเจ้าของเอง ข่มเหงหมู่ได้ อยากให้คนเชื่อฟังเจ้าของเอง นี่คือปกติของสัตว์ สัตว์แปลว่าผู้ที่ยังข้องอยู่ ข้องเกี่ยวกับความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นนั่นเอง นี่คือสัตว์ ข้องอยู่ทั้งเบิดเลย มนุษย์กับสัตว์นี่แหละ ข้องเกี่ยวอยู่กับนี่แหละ ข้องเกี่ยวอยู่กับความสุข อยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์ อยู่กับความได้ อยู่กับความสรรเสริญเยินยอ และความอยากมีอำนาจนั่นเอง นี่คือสัตว์ สัตว์เดรัจฉานก็เหมือนกัน บ่ต่างจากคน เพราะอันเดียวกัน แม้กระทั่งเทวดาก็สัตว์ พรหมก็สัตว์ อรูปพรหมก็สัตว์ อันใดก็ช่างที่มีตัณหาคือความอยาก อุปาทานคือความยึด เนี่ยเรียกว่าสัตว์ทั้งเบิดเลย เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละ จนกว่าว่าเฮาสิได้ยินได้ฟังธรรมะคือความจริง ที่เพิ่นนำออกมาแสดงเปิดเผย สิ่งที่เฮาบ่รู้ที่เรียกว่าอวิชชา อวิชชานี่ ก็คือเฮาจมอยู่กับความอยาก คือตัณหาและอุปาทานที่ว่าไปเมื่อกี้นี่เอง ที่แสดงไปเมื่อกี้นี่ นั่นแหละคือความบ่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีความปรารถนาในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แสวงหาในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้มาแล้วคิดว่าตัวเองสิมีความสุข คิดเอง คิดว่าตัวเองสิคือสิเพียงพอแค่นั้น บ่ นั่นคือความบ่รู้ ตัณหาอุปาทานนั่นแหละ มืดดำสนิท เหมือนกับความมืด จนกว่าว่าแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์จะเกิดขึ้น ความมืดนั้นจึงจะหายไป ก็คือธรรม ก็คือความจริงที่พระพุทธเจ้านำออกมาแสดง เปรียบดุจดังว่าเป็นแสงอาทิตย์ เมื่อความสว่างเกิดขึ้น เฮาจึงมองเห็นที่ใกล้และที่ไกลเด้ เหมือนกันแหละ เมื่อปัญญา ทัศนคติ ที่เฮาเคยมีเก่าๆ อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น บัดนี้นำความรู้ของพระพุทธเจ้า ความจริงที่พระพุทธเจ้านำมาแสดง เอิ้นว่าทัศนคติได้เกิดขึ้น ความรู้ได้เกิดขึ้นแล้ว ก็เริ่มเห็นความทุกข์ของเจ้าของเองที่มันปรารถนาอยู่ อยากได้ดีมีเป็นนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าเฮาเห็น เฮาเข้าใจ เห็นความเสื่อม แต่กี้บ่ฮู้จักความเสื่อมเด้ อนิจจังทุกขังอนัตตา บ่มีไผรู้เด้ มีแต่คุมให้มันบ่เสื่อม มีแต่คุมให้มันเที่ยง ให้มันจีรัง ให้มันยั่งยืน ให้มันเป็นอยู่แบบนั้นแหละ บ่อยากให้มันคลาดเคลื่อน บ่อยากให้มันเสื่อมสลายแตกสูญหายไปไหน เหมือนกับบ่อยากให้พ่อแม่ตาย บ่อยากให้ผัวเมียตาย บ่อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานเจ้าของตาย บ่อยากเสียขี้ดิน บ่อยากเสียทรัพย์สมบัตินั่นนั่นนี่นี่ นั่นแหละ เรียกว่าความยึดอุปาทาน ถ้าเฮานำธรรมของพระพุทธเจ้าที่มาแสดงเรื่องอนิจจัง สิ่งทั้งหลายทั้งปวง หาความเที่ยงแท้แน่นอนบ่ได้ดอก ทุกข์คือสภาพสภาวะที่ทนได้ยาก ร่างกายมันบ่เป็นของเฮา เวลามันเจ็บมันปวดมันป่วย มันก็จำต้องทน แล้วก็ทน เอิ้นว่าทุกข์ ที่เฮาเข้าไปยึดนี่ ทุกข์สอง ทุกข์ใจ ทุกข์กาย ถ้าบ่ยึดมันก็เจ็บปวดแต่กายนั่นแหละ แต่ว่าบ่ทุกข์ทางในก็ทุกข์ทางนอก อนัตตาคือความเสื่อมสลายไป สูญหายไป ถ้าบ่มีธรรมอันนี้ที่พระเจ้ามาแจกแจงแสดงเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดอยู่จั่งซั้นแหละ แล้วก็เพิ่นก็สิเว้าเรื่องคำว่ากรรม กรรมคือการกระทำอันเกิดจากจิตเจตนา นี่แหละ จิตเจตนานี่แหละเป็นตัวกรรม เป็นตัวเสาะแสวงหา จิต เจตนา รูป จิต รับรู้ เป็นศูนย์รวมสรรพสิ่งทั้งหมดอยู่ในจิตอันเดียวนี้ เจตนาคือการคิด รูปก็คืออยากได้บ้าน อยากได้สิ่งของนั่นนี่นะ มันก็รวมไป เมื่อมันคิดถึงรูปสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็ย่อมประกอบไปด้วยรสกลิ่นเสียงเข้ามาเหมือนเดิม และจิเจรุ อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ทอง อยากได้สัตว์มาเลี้ยง อยากได้นา อยากได้มากๆ จิเจรุ เพราะความบ่รู้ของเฮานี่เอง เป็นทุกข์เพราะว่าหยัง เป็นทุกข์เพราะว่าเจตนาคือความคิด และความอยากได้อยากดีอยากมีเป็น เป็นทุกข์เพราะว่าความบ่รู้ในการดิ้นรนแสวงหา เป็นทุกข์เพราะว่าความบ่รู้ในคำว่าอนิจจังอนัตตา ย่อมมีกับทุกสรรพสิ่งแม้กระทั่งตัวเอง มันมีแต่มองออกนอก มันเลยบ่เห็นแม้กระทั่งตัวเอง เสื่อม ธรรมเท่านั้นจึงเป็นเครื่องเปรียบเทียบได้ ก็คือ ฉะนั้น เฮาจะต้องหันเข้ามาใส่ใจความคิดเจ้าของเอง ใส่ใจกายเจ้าของเอง ใส่ใจความคิดเจ้าของเอง รูปกับนาม กายกับใจ นั่นแหละ ใส่ใจตัวนี้ ถ้าผู้ใดอยากพ้น ครับ ฟังเอา ฟังไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาบ่ได้ยินได้ฟัง เฮาบ่มีแนวเทียบเด้ เพราะว่าเฮาจมปักอยู่ มืดมิดอยู่กับความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นของเจ้าของ เฮาก็เลยบ่มีแนวเทียบ เพื่อให้เกิดความแตกต่าง จมปักอยู่กับคำสอน กับคำแนะ กับต่างๆ สร้างครอบครัวให้มั่นคง ให้เจริญ สร้างครอบครัวให้ได้ดี อยู่ดีมีสุข สร้างไว้ให้เพื่อลูกเพื่อหลาน เฮาสิจมอยู่กับคำสอนเหล่านี้ การกระทำเหล่านี้ ย้านลูกบ่มีอยู่มีกิน ย้านหลานบ่มีอยู่มีกินก็ไป เฮาสิจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นั่นแหละ ถ้าเฮาบ่ฟังคำว่ากรรม เฮาสิแยกแยะหยังบ่ออกเลย กรรม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันใดไว้เนี่ย บ่ว่าดีบ่ว่าเลว ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป ถ้าเฮาบ่ฟัง เฮาบ่มาแยก บ่มาแยะด้วยประสบการณ์ตนเองแล้วบ่เข้าใจ นั่นแหละจึงว่าธรรมนั่นแหละสิมีคุณค่าความหมายกับชีวิตทุกชีวิตนะ ฉะนั้นจงพยายามหัดฟังธรรมที่แสดงโดยอริยสัจสี่มั่ง เหตุและปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดมั่ง ที่เพิ่นแสดงเรื่องอนิจจัง คือความบ่จีรังยั่งยืนของทุกชีวิตสรรพสัตว์มั่ง คือความทุกข์ของสรรพสัตว์ที่ดิ้นรนแสวงหามั่ง จึงทุกข์และกายและใจมั่ง ที่เพิ่นแสดงเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตา เป็นความบ่มี เป็นความว่าง เป็นความเกิดแล้วก็ต้องแตกดับเป็นธรรมดา นั่นแหละ จึงต้องฟังแนวจั่งซี้ มันสิเข้าใจ แล้วเพิ่นก็สิแนะวิธีทางปฏิบัติทางใจเฮาเอง เพื่อให้เกิดพ้นจากความเข้าไปยึดมั่นถือมั่น หรือพ้นออกจากความที่ตัวก็ไม่รู้ ตัวเองก็บ่รู้ ถ้าบ่เอาคำแนะนำที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแสดง บ่มีสัตว์ตัวใดพ้นออกได้เลย ฉะนั้นคนที่ทำตามพระพุทธเจ้าจริงๆ ก็พ้นได้ แต่เพิ่นก็บอกให้เฮาเฮ็ดเอาเด้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ไผ ว่าความจริงทั้งหลายถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้ว หมายถึงวิชชา หมายถึงปัญญา หมายถึงแสงสว่าง ได้กระจ่างแจ้งแก่สัตว์โลกแล้ว แต่ว่าสัตว์โลกนั้นสิเดินตามหรือบ่เดินตามนั้น ก็เป็นเรื่องของผู้นั้น บ่เป็นเรื่องของเพิ่น นั่นแหละ ความจริง ไผสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็ซ่างในเรื่องศาสนา แต่ว่าความจริงบ่แม่นเรื่องของศาสนา สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ แก่เท่านั้น เจ็บเท่านั้น ปวดป่วยเท่านั้น ตายเท่านั้น ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่าง แต่ต้องเป็นอย่างนี้ ความคิดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ไผสิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่าง ถ้าบ่น้อมกลับเข้ามาเบิ่งความคิดเจ้าของเอง สิบ่เห็นความทุกข์ มีแต่ความอยากได้ จั่งซั้น นั่นแหละ จึงว่าธรรมจึงมีคุณค่าสำหรับทุกชีวิตนั่นแหละ ยากนักหนาที่ได้ยินได้ฟังนะ ขนาดมีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ดี แล้วก็มีเป็นจุดน้อยๆ เท่ากับปลายเข็มอยู่ในโลกอันนี้แหละ ต่างๆ นานาสารพัดทั่วโลกนี่กว้างใหญ่ขนาดใด แต่ว่ามีอยู่หย่อมหญ้าเดียวแค่ปลายเข็มในประเทศไทย แค่ขนาดว่าในประเทศไทยนี่ก็จุ่มเข็มน้อยลงไปอีก มีบ่กี่จุดกี่หม่องที่เพิ่นแสดงธรรมแนวนี้ได้บาดนี้ แสดงธรรมอริยสัจสี่ แสดงธรรมเพื่อให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม การกระทำของตนเป็นตัวกำหนดตนเอง แสดงเรื่องทุกข์ แสดงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ แสดงเรื่องนี้คือทุกข์ที่ดับไปเป็นแบบนี้ ดับชั่วขณะเป็นแบบนี้ แล้วก็แสดงหนทางแห่งความดับทุกข์ มรรคมีองค์แปด มีความเห็นตามความเป็นจริงเป็นแบบนี้ น้อยหน่อย แม้ในประเทศไทยเฮาก็ดี ขนาดว่าอยู่ท่ามกลางระหว่าง มันยังมีแนวอื่นมาเคลือบแฝงอยู่ เรื่องของขลัง เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องดลบันดาล เรื่องโชคชะตา เรื่องการบูชายัญ เรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำ มันยังมาเคลือบแฝงอยู่ในหมู่คณะสงฆ์ อยู่ในหมู่ภิกษุทั้งหลายที่บ่ศึกษาพระวินัย บ่ศึกษาพระธรรม ถ้าบ่รู้แจ้งแทงตลอด แตกฉานอยู่ในความหมายและความเห็นตลอดทั้งประสบการณ์ตนเองเป็นอย่างดีเนี่ย ก็ยังดำมืดต่อไป นั่นแหละ จึงว่าเฮาเน้นหมู่ภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งหลาย บวชเข้ามาแล้วก็พากันฝึกหัดศึกษา อันดับต้นแรกเลย บ่มีผู้ใดรู้มาแต่เกิดดอกนะ บวชเข้ามาแล้ว ตั้งใจเข้ามาแล้ว ศึกษาพระไตรปิฎก ถ้าบ่มีครูสอนก็ดี ขนาดครูสอน ครูก็ยังสอนให้ศึกษาพระธรรมพระวินัยคือเก่าอยู่เด้ล่ะ ถ้ามีผู้สอนก็ดี มันหลาย ยากที่นำมาเว้า พากันอ่านเอาเด้อ ศึกษาเอาเด้อ นั่นแหละ ส่วนครูอาจารย์สิแก้แต่ภายใน แก้ประสบการณ์ แก้เหตุการณ์ต่างๆ ที่ประสบพบมา แก้เป็นของจริงเลย ส่วนการศึกษานั่นน่ะ เฮาก็ไปอ่านเอาเป็นแบบ เป็นอย่าง เป็นแนวทางเด้ ปริยัติแล้ว ก็ต้องนำไปปฏิบัติ ปฏิบัติแล้ว รสแห่งธรรม ความศิวิไลซ์แห่งอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ในขณะที่ปฏิบัติไป ฌาน 1 2 3 4 5 6 7 8 และเหตุการณ์ต่างๆ นิมิตและปฏิภาคนิมิตปีติต่างๆ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมีประสบการณ์ เพิ่นก็สิค่อยๆบอก ค่อยๆแงะให้ นั่นน่ะคือความสำคัญของครูบาอาจารย์ ส่วนการอ่านโดยส่วนความรู้ มันก็มีบ่ต่างกันดอก ส่วนประสบการณ์ก็ต่างอยู่ หมายถึงว่า ศาสนธรรมนี่มันบ่ได้เสื่อมไปไส มันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติถึง พุทธศาสนาบ่ได้เสื่อมไสเลย หนทางแห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามความเป็นจริงนี่ ไม่ได้เสื่อมไปที่ไหน เสื่อมสำหรับคนที่บ่สนใจที่สิปฏิบัติเลย จะไปฟังคำไผว่ามันเสื่อม แต่กี้มันหังบ่มีตั๊ว มันคือเกิดขึ้นได้ แต่สิพูดถึงมาแล้ว โลกมืดไปด้วยตัณหาและอุปาทานและความอยาก มืดไปด้วยแบบนี้ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาได้ละจั่งมี ก็มีแต่เจริญนั่นตั๊วนี้ จั่งมาถึง 2,000 กว่าปีขนาดนี้ นั่นแหละ เจริญ เสื่อมสำหรับบุคคลผู้ไม่ใส่ใจ ผู้ไม่นำไปปฏิบัติต่างหาก นั่นแหละ แต่เสื่อมสิมีพระเหลือหลายปานนี้ แล้วก็มีหลายๆประเทศพร้อม นั่นแหละ จั่งว่ามันบ่เสื่อมดอก เสื่อมเฉพาะคนบ่เฮ็ดตาม ส่วนผู้ใดว่าเสื่อมก็เสื่อมสำหรับผู้นั้น ส่วนผู้ที่มีความเห็นตามความเป็นจริง สัมมาทิฏฐิ โลกเป็นอย่างนี้ อริยสัจสี่จริง สัตว์โลกเป็นตามกรรมจริง ทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นจริง สัตว์ทั้งหลายเกิดเท่าไหร่ ย่อมแก่ ย่อมป่วย ย่อมเจ็บ และย่อมตายเหมือนกันเสมอกันทั้งหมด สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีความคิดในความปรารถนาทั้งหลาย บ่ได้ดังใจย่อมเป็นทุกข์ทั้งนั้น นี่เป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้าผู้ใดบ่อาจสามารถวางตัณหาและอุปาทานออกไปได้ ผู้นั้นก็เวียนว่ายตายเกิด โอ้ เป็นจริงแบบนี้ เหมือนกับตัวเฮาเอง แต่กี้เฮามีแต่อยากได้ บ่ได้สนใจว่าไผสิทุกข์สิยากสิลำบาก ขอให้กูได้ ข่มเหงรังแก ปล้นจี้ฆ่า ทำลายสารพัดโยนความผิด ดีใจก็มอมเมาตัวเอง กินเหล้า เสียใจกินเหล้า มอมเมาตัวเอง โอ้ แต่กี้เฮาบ่รู้เนาะเนี่ย มันก็เจริญกับบุคคลที่หันเข้ามาดูตัวเองก็ เพิ่นว่ากายนี้ไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืน ไม่ใช่ของตน ไม่อาจสามารถบังคับได้ โอ้ มันแม่น ตะกี้แข้วยังเต็มๆ มันก็หล่นไปเบิดล่ะ ร่างกายนี่ตะกี้เป็นเด็กน้อยมันก็คือใหญ่อยู่ รอมันเฒ่าละ ชราไปแล้ว ไปยากแล้ว เถอะทะแล้ว หลังค่อมแล้ว อีกหน่อยก็ตายแล้ว นี่ แต่บ่น้อมเข้ามาเบิ่งตัวเองบ่ฮู้เด้ ใจมันบ่เคยตาย จิตบ่เคยตาย มันอยู่ในอุปาทาน มันยึดว่าเจ้าของหนุ่ม มันยึดว่าเจ้าของเก่ง มันยึดว่าเจ้าของหาได้ จั่งซั้น นั่นแหละ ถ้าเฮามาน้อมเข้ามาเบิ่งกาย นี่ของหยาบ น้อมเข้ามาเบิ่งใจ นี่ของละเอียดขึ้นมาอีก เบิ่งกายกับใจเจ้าของนั่นน่ะ มันก็เสื่อมเบิดนั่นแหละ ถ้าบ่เบิ่งกายกับใจเจ้าของ ถ้าเบิ่งกายกับใจเจ้าของแล้วบ่มีอิหยังเสื่อม เป็นจั่งซี้อยู่ตลอดนะ นั่นแหละ คนเข้าใจธรรมะคำสอนก็นำไปปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็เจ้าของพ้นเอง สิไปผู้ใดพ้น พ้นออกจากตัณหาอุปาทาน พ้นออกจากความยึด พ้นออกจากความทุกข์ ก็เจ้าของพ้นเอาเอง ก็สิไปงึดไผ ก็สิไปฟังความไผ เขาสิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ก็เป็นเรื่องของเขา นั่นแหละ จึงบอกว่าให้ทุกคน ถ้าจะเชื่อมั่นศรัทธา ให้เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง ต่อพระธรรมคำสอน พู้น แนวเฮายึดเอาเป็นหลัก คือความจริงอริยสัจ ความจริงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงให้ไปเอาตัวพู้น บ่ได้ให้ยึดบุคคล ผู้ใดยังอ่อนไหวและหวั่นไหวไปตามคำคนอยู่นั่น นั่นล่ะยึดบุคคล เอาผู้นั้นบ่เป็นอาจารย์ โอ้ย กูว่าแล้ว เสื่อมเบิด ก็เอาผู้นั้นบ่เป็นครู แม่นบ่ซั่น คือบ่เอาตน เอาตัวเองกับธรรม ธรรมกับตน ตนกับธรรมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ บ่คันมันสิว่าพึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งตาม พึ่งความจริงเฮาเองแหละ นั่นแหละ ศรัทธาปัญญาความเพียรอยู่ในตนเอง ปฏิบัติแล้วก็พ้นแก่ตนเอง บ่ได้พ้นแก่ไผ แล้วสิไปงึดไผแค่คำบอกคน จักว่าล่ะ นั่นแหละ เอา ก็